นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ รูปังภิกขเวอนัตตาติติ บัดนี้ พวกเราท่านทั้งหลาย มาถึงการถึงเวลา ที่เราจะพากัน ฟังพระธรรมเทศนา เพื่อเป็นเครื่องประดับปัญญา เพิ่มพูนบารมีท่านสาธุชนทั้งหลาย ที่ได้มาอยู่ในสถานที่นี้ ในวันนี้จะแสดง ธรรมเทศนา เรื่อง รูปไม่ใช่ตัวตนสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา เพื่อให้พวกเราท่านทั้งหลาย ได้พากันนำไปพินิจพิจารณา โอปนยิโก น้อมเข้ามา ใส่ใจของตนเอง ทำไมพระพุทธองค์จึงทรงตรัสไว้ ในอนัตตลักขณสูตร เป็นสูตรหนึ่งที่พระพุทธองค์ทรงตรัสเทศนา แนะนำสั่งสอนปัญจวัคคีย์ฤาษีทั้งห้า เมื่อจบพระธรรมเทศนากันนี้ ลงไปแล้ว ปัญจวัคคีย์ฤาษีทั้งห้านั้น ก็ได้บรรลุมรรคผล เป็นพระอรหัตผล จิตหลุดพ้น ได้เข้าสู่นิพพาน เป็นจุดหมายปลายทางที่องค์สมเด็จพระศาสดาจารย์สัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงเทศนาให้ฟัง พวกเราท่านทั้งหลาย ทั้งภิกษุสามเณรก็ได้พากันสวด ผ่านมาแล้วเมื่อตะกี้นี้ เหมือนกันกับพวกเราท่านทั้งหลาย ได้สาธยายเทศนา แทนพระพุทธองค์ตั้งแต่สมัยครั้งพุทธกาลโน้น เรื่องอนิจ อนัตตปริยายสูตร อันเป็นคำสอน ออกจากพระโอษฐ์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บัดนี้พวกเราท่านทั้งหลายกำลังพากันนั่งฟัง ทำความสงบอยู่ก็ขอให้ตั้งสติปัญญา ตนเองไตร่ตรองไปตามกระแสธรรมที่จะได้บรรยาย ขยายเนื้อความเป็นพุทธภาษิตที่ยกไว้ในเบื้องต้นนั้น เพื่อรูปังภิกขเวอนัตตารูปไม่ใช่ตัวตนนั้นอย่างไร แต่พระพุทธองค์นั้นทรงตรัสไว้ ว่ารูปไม่เที่ยงรูปเป็นทุกข์รูปเป็นอนัตตา ไม่ใช่ตัวตนสัตว์บุคคลตัวตนเราเขานั้น ทำไมเราทุกคน ก็ต้องสงวนหวงแหนว่ารูปเป็นตนเป็นตัวของตนกันทั้งนั้น ถ้าหากเราไม่มีความหวงแหนไม่มีความ พยายามที่จะเลี้ยงดูปนปือเอามา รูปร่างกายกายาอันนี้ก็จะทรงอยู่ไม่ได้ ย่อมแตกสลายไปก่อน เราก็ยังไม่ได้ทำคุณงามความดีอะไรเหตุฉะนั้น การที่พวกเราทุกคนได้พากันปนปือปนนิบัติ อุปถัมภ์บำรุงรูปร่างกายอันนี้ไว้ เพื่อเอาไว้ทำอะไรเพื่อเอาไว้สร้างคุณงามความดี สร้างบุญสร้างกุศลก็ต้องอาศัยรูปร่างกายอันนี้ เราพากันมารักษาศีล อุโบสถศีลวันนี้ ญาติโยมก็ดีก็ต้องอาศัยซึ่งร่างกาย แม้ภิกษุสามเณรทั้งหลายก็ดี พากันรักษาศีลนั่งเจริญเมตตาภาวนาอยู่เดี๋ยวนี้ ก็ต้องอาศัยรูปร่างกายกันทั้งนั้น นี้จึงเป็นสิ่งที่สำคัญ เมื่อเราอุปถัมภ์บำรุง ไว้แล้วเราเอาไว้สร้างซึ่งคุณงามความดี แต่ไฉนเราองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า จึงชี้แจงแสดงให้พินิจพิจารณา ว่ารูปไม่เที่ยงนั้นเป็นอย่างไร ก็ขอให้ทุกคนตั้งจิตตั้งใจ พิจารณาแล้วว่า ร่างกายกายาของพวกเราท่านทั้งหลายทั้งหญิงและทั้งชายก็ดี ตั้งแต่เกิดมาตั้งแต่เล็กๆอยู่ในครรภ์ของมารดาโน้น มันใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆอันที่มันใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆท่านว่าสันตติคือความสืบเนื่องของร่างกายของคน มันใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆจนมา คลอดออกจากครรภ์ของมารดา นี่ต่อแสดงให้เห็นว่า สันตติความสืบเนื่องนั้นสืบกันมาให้ใหญ่ขึ้นมาเรื่อยประกาศถึงความไม่เที่ยง ของร่างกายของพวกเราท่านทั้งหลายแล้ว บัดนี้เมื่อออกจากครรภ์ของมารดามา ก็ใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆมาถึงเป็นเด็ก อายุห้าขวบหกขวบก็ดี มันเคลื่อนไหวเป็นไปไปเช่นนี้ ท่านว่ารูปนี่ไม่เที่ยง ท่านจึงว่ารูปังนิจจังวาอนิจจังวาติ เหมือนกับถาม รูปเที่ยงหรือไม่เที่ยง เหมือนกับถามภิกษุปัญจวัคคีย์เช่นนี้แหละ แต่คำว่าคำตอบว่า อนิจจังพันเต เหมือนกับพระ สาวกทั้งหลายตอบว่าไม่เที่ยงพระเจ้าข้า แท้ที่จริงนั้นองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงเทศนาแล้วก็ตัดตอบปัญหาด้วยตนเอง ให้ภิกษุนั้นฟังเท่านั้น บัดนี้ ความเคลื่อนไหวไปมาของรูปนั้นก็ใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆโดยพวกเราท่านทั้งหลายไม่มีสติปัญญาสังเกตความสืบเนื่องของร่างกายมาเป็นหนุ่มเป็นสาว เมื่อมาเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วก็มาใหญ่ขึ้นมาถึงกลางคนเคลื่อนไหวไปมาทุกวินาที แม้พวกเราท่านทั้งหลายจะนอนอยู่หลับอยู่มันก็ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆไม่มีหยุดยั้ง ไปทั้งวันทั้งคืน นี่แหละ เราไม่มีสติปัญญาจึงไม่รู้ จนมาถึงกลางคนจนมาถึงหกสิบเจ็ดสิบปีเกิดขึ้นมาจะเฒ่าจะแก่ ต่อแสดงให้เห็นจริงแท้ว่ารูปไม่เที่ยง จนมาถึงเฒ่าถึงแก่ จนมาถึงหัวขาวหัวงอกคิดดูสิ ผมดำๆอยู่บนศีรษะ ก็ขาวก็งอกมันไม่เที่ยงผมก็ดี ร่างกายก็หนังเหี่ยวหนังแห้ง ฟันอยู่ในปากของเรามันก็ไม่เที่ยงมันจะหลุดจะหล่อนออกไป แก้มก็จะตอบเข้าไปตาก็ฝ้าฟางไม่เที่ยง หูก็ไม่ค่อยได้ยินทียินดีเหมือนยังแต่เดิม สะพางร่างกายทั้งหลายตั้งแต่แข็งแรงอยู่เป็นหนุ่มเป็นสาว เมื่อมาถึงเฒ่าถึงแก่แล้วอิดโรยไม่มีกำลังลงไปเรื่อยๆมันไม่เที่ยงเช่นนี้แหละร่างกายของพวกเราท่านทั้งหลาย ทวนตั้งแต่อยู่ในครรภ์จนมาถึงปัจจุบันนี้พอมองเห็นได้ไหม ว่าร่างกายไม่เที่ยงจริงไหม ของนี่เปิดเผยไหมหรือปิดบังปิดบังตาเนื้อของเรา ไม่ปิดบังเลยให้เห็นชัดมีคนเฒ่าคนแก่เป็นเครื่องรับประกัน เป็นของจริงเช่นนี้ก็เรียกว่าเป็นของไม่เที่ยง พระพุทธองค์จึงทรงตรัสไว้ว่า จำปนานิจังดุขังวาตังสุขังวาติก็สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า ดุขังพันเตเป็นทุกข์พระเจ้าค่ะเหมือนกับตอน จำปนานิจังดุขังวิปริณามธรรมัง ก็สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์เป็นธรรมดาของมัน ก็มาพิจารณาแล้วอย่างนี้ สิ่งที่ไม่เที่ยงมันเป็นอย่างนี้ พอจะมองเห็นได้แล้วว่าทุกคนเรานั่งอยู่ในสถานนี้ พอจะเห็นชัด ว่ารูปร่างกายของเรานี้ไม่เที่ยงจริงๆอย่างพระพุทธองค์ทรงตรัสไว้แน่นอน เรียกว่าพุทธองค์นั้นทรงตรัสสอนของจริงเป็นสัจธรรม นำให้พวกเราท่านทั้งหลายตึกตรองใคร่ครวญให้ถี่ถ้วนแยบคายลงไปให้เห็นจริง เป็นสัจธรรมโดยแท้ พระพุทธองค์ไม่ได้ตรัสกล่าว หลอกลวงของบุคคลผู้ใดประกาศพระพุทธศาสนาประกาศของจริงของที่มีอยู่ของที่ควรเห็นอยู่แท้ๆจริงแท้ๆ จึงเป็นสัจธรรม ว่าไม่เที่ยงก็ไม่เที่ยงจริงอย่างนี้ นี่แหละพวกเราท่านทั้งหลายพิจารณาดูให้เข้าใจในร่างกายของตนเอง การเทศนาวันนี้เป็นด้านปัญญาให้พิจารณาเรียกว่า สอนบุคคลเป็นพุทธจริต พุทธจริตคือบุคคลที่มีปัญญาสมควรแล้ว ไม่มีข้อธรรมกรรมฐานที่จะมาบริกรรม ต้องมาพิจารณาบริกรรมคือความไม่เที่ยง เป็นทุกข์เป็นอนัตตาพิจารณาถึงไตรลักษณ์ เลยทีเดียวเพื่อจะให้มีสติปัญญารู้ แล้วก็จิตใจจะสงบระงับเป็นสมาธิเกิดขึ้นมาได้ นี่แหละพวกเราท่านทั้งหลายให้พิจารณาดูให้เข้าใจนี้อย่างหนึ่ง บัดนี้สิ่ง ทั้งหลายเหล่านี้ คือความไม่เที่ยงแล้วมันมีทุกข์อย่างไรร่างกาย พระพุทธองค์จึงทรงตรัสไว้ว่าสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นมีความเคลื่อนไหวไปมาแปรปรวนไปเป็นธรรมดา ผลสุดท้ายก็มีความทุกข์เกิดขึ้น คิดดูสิ ท่านประกาศความจริงขึ้นมาพวกเราท่านทั้งหลาย ทุกข์มาแล้วตั้งแต่อยู่ในครรภ์ของมารดา นอนอยู่ในครรภ์ที่คับแคบ เหมือนกับว่าชาติเกิดเป็นทุกข์ เมื่อออกจากครรภ์มาแล้วก็เล็กร้องประกาศถึงความทุกข์ทุกข์แท้ๆทุกข์จริงๆเกิดมาเป็นรูปร่างกายอันนี้ จนว่าใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆมาทุกข์ ถูกแดดถูกฝนถูกโรคภัยไข้เจ็บนานาต่างๆมีอะไรในสภางร่างกายมีแต่โรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้น ถ้าหากเรายังไม่เข้าใจ ก็ขอให้พากันไปดูที่โรงพยาบาลเสีย ว่าคนมันทุกข์ไหมมันมีโรคภัยไข้เจ็บมากไหม มีอะไรบ้างแต่ละห้องแต่ละชั้น แพทย์ที่เรียนมาคนละแผนกมารักษาโรคร่างกายของคนมันมีไหม มีโรคตาโรคหูโรคจมูกโรคคอโรคกระดูกโรคผิวหนังโรคตับโรคไต โรคปอดโรคหัวใจอะไร โรคกระเพาะอาหารตับไตไส้พุงอะไรมีโรคกระดูกอ่อนกระดูกเปราะอะไรมีทั้งนั้น เป็นโรคความดันโลหิตสูงโลหิตต่ำ มีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างถึงโรคประสาทก็มี เป็นบ้าใบเสียจริตผิดมนุษย์มีแต่โรคประสาทคิดมากอย่างนี้ มันเกิดขึ้นจากที่ไหน เกิดขึ้นจากร่างกายของพวกเราท่านทั้งหลายนี้เองมันมีร่างกายแล้ว จึงเป็นสถานที่บ่อเกิดแห่งกองทุกข์บ่อเกิดแห่งโรคภัยไข้เจ็บนานาประการเกิดขึ้น พระพุทธองค์จึงทรงตรัสว่ามันมีทุกข์ นี่เรียกว่าทุกข์เกิดจากโรคภัยไข้เจ็บ ทุกข์จรขึ้นมาทุกข์จากพัดพรากจากของรักของชอบใจก็เป็นทุกข์ ประสบสิ่งที่ไม่ พอใจมันก็เป็นทุกข์เหมือนกัน อืม เราคิดดูสิ บาดนี้ทุกข์กับร้อนกับหนาวกับหิวกับกระหาย เดี๋ยวก็หิวน้ำเดี๋ยวก็หิวข้าวเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาว เดี๋ยวก็เจ็บโน่นเจ็บนี่ มีแต่กองทุกข์ทั้งมวลทั้งนั้นเราปนปือกันอยู่เพื่อจะบำบัดไม่ให้ทุกข์ มันก็ยังทุกข์อยู่ นี่ความจริงมันไม่ปิดบังอะไร คิดดูให้เข้าใจเดี๋ยวนี้ เรานั่งอยู่เดี๋ยวนี้ นั่งอยู่นานๆมันก็แสดงออกมาให้เห็นปวดแข้งปวดขาเกิดขึ้นมาแล้วแน่มันปิดบังที่ไหนทุกข์ มันไม่ปิดบังอะไร มันเปิดเผย รับรองสิ เราว่ารับรองว่ามันทุกข์ไหม ต้องยอมรับรองเป็นของจริงทุกคนนั่งอยู่นี้มันต้องปวดแข้งปวดขาสอดแสดงให้เห็น แล้วมันร้อนมันหนาวเกิดขึ้นให้เห็น มันหิวมันกระหายเกิดขึ้นให้เห็นอยู่ทำไมเราจึงจะไม่รู้ว่าของนี้มันไม่ปิดบังเป็นของจริง สรุปลงแล้ว รูปร่างกายของคนเหล่านี้จะสูงจะต่ำจะดำจะขาวจะอ้วนจะผอม ศาสตร์ใดภาษาใดก็ดีในโลกนี้แม้แต่สัตว์เดรัจฉานมันก็ทุกข์เท่ากันไม่มีใครรวยกว่ากันทั้งทุกข์ มันมีทุกข์อย่างนี้จริงๆเราจึงปนปือเราจึง พยาบาลรักษาอยู่เป็นภาระอยู่ตลอดทั้งวันทั้งคืนคิดดูสิ มันทุกข์แค่ไหนเมื่อเรานอนอยู่กลางคืนมันยังพลิกไปด้วยอัตโนมัติมัน มันมีทุกข์ พลิกซ้ายพลิกขวาอยู่นอนก็ได้เอา ถ้าเรานอนมากมันเจ็บสันหลังก็ลุกขึ้นนั่งนั่งมากก็เจ็บเอวยืนขึ้นยืนปวดขา เดินมากกับหนักขาเหนื่อย แล้วก็นั่งลงอยู่อย่างนี้แหละอริยบททั้งสี่นี้เคลื่อนไหวไปมาเพราะอะไรเพราะมันทุกข์แน่ มันส่อแสดงให้เห็นความจริงอย่างนี้ว่ามันเป็นทุกข์จริงๆ พระพุทธองค์จึงทรงตรัส ว่าร่างกายสังขารนี้เป็นบ่อเกิดแห่งกองทุกข์ทั้งมวลเลยทีเดียวแล้วก็เป็นภาระแก่ เราท่านทั้งหลาย ต้องประคบประงม อยู่ยาอยู่ตลอดเลยทีเดียว บางทีก็เข้าหาแพทย์หาหมอกันวุ่นวายอยู่อย่างนั้นแหละ ไม่มีความสุขเลยในโลกนี้ไปอยู่ที่ไหน เหตุฉะนั้นขอให้ตั้งใจใช้สติปัญญา ไตรตรองใคร่ครวญให้ถี่ถ้วน ให้มารู้มาดูมาให้เข้าใจเสีย ว่าโอ้ยเกิดขึ้นมานี้จะไปอยู่ที่ไหนหนอที่จะมีความสุขจริงๆมีร่างกายอันนี้เป็นอันว่าไม่มี ไม่มีที่จะไม่ทุกข์จะทุกข์มากทุกข์น้อยมันก็ทุกข์อยู่ เพราะเห็นแล้วดูสิถ้าเท่าเท่าแก่มาแล้ว ชรามาแล้ว ลุกขึ้นบางทีอาจจะโอย นั่งลงก็โอยนอนก็โอยยืนขึ้นก็โอยแล้วคางโอยโอยอย่างนั้นแหละโอยไม่ไหวแล้วลูกหลานเลยแข้งขาไม่ไหวแล้วทุกวันนี้ทุกข์ลำบากจริงๆเดินลำบากนั่งลำบากนอนลำบาก แน่ คนเฒ่าคนแก่เขายังเทศให้เราฟัง ไม่ต้องไปฟังเทศกับครูบาอาจารย์ที่ไหน ก็ฟังกับคนเฒ่าคนแก่นั่นแหละเขาเดินให้ดูเขานั่งให้ดูนอนให้ดูเขาร้องครางให้ดูเอง นั่นธรรมะเขาประกาศอย่างแจ่มแจ้งเลยทีเดียวเขาไม่ได้ปิด จะไปหาฟังกับครูบาอาจารย์ทำไม ถ้าเรามีปัญญาแล้วก็ดูไปทั่วไปมันมีหมดธรรมะ นี่พระพุทธองค์ทรงตรัสให้เห็นแจ้งชัดอย่างนี้เราก็ควรจะใช้สติปัญญาดูให้ดีๆสิ มันจริงอย่างนั้นไหมเป็นสัจธรรมไหมมันปิดบังไหมทุกข์มันไม่ปิดบังเปิดเผย นี้แหละพวกเราท่านทั้งหลายคิดดู บัดนี้เมื่อเราคิดดูแล้วว่า สิ่งใดมีความทุกข์ สิ่งนั้นก็เป็นอนัตตาไม่ใช่ตนใช่ตัวใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา ของใครทั้งนั้นเอาในข้อนี้ลึกซึ้งคัมภีรภาพเหลือเกิน พวกเราท่านทั้งหลายไตร่ตรองดูสิ เราทุกคนเกิดมานั้น ตั้งแต่เล็กๆเกิดมาตั้งแต่เล็กๆออกมาจากในครรภ์เราปรารถนาอยากให้มันเล็กอยู่ มันไม่เล็กเลยทีเดียวมันใหญ่ขึ้นมาทุกวันทุกวันทุกวัน มาเป็นเด็กอายุขนาดห้าปีหรือสิบปีเราอยากอยู่เป็นเด็กอย่างนั้นมันก็ไม่อยู่มันเดินหน้าไม่หยุดเลยทีเดียว อืมมันหยุดไม่หยุดเลยทีเดียวเดี๋ยวก็มาถึงเป็นหนุ่มเป็นสาว ใครก็อยากเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่อย่างนั้นแหละประคบประงมอยากให้มันอ้วน อืมผิวหนังเปล่งปลั่งอยู่เป็นหนุ่มเป็นสาวแข็งแรงเปล่งปลั่งอยู่ทั้งหญิงทั้งชาย ความปรารถนาของพวกเราท่านทั้งหลายปรารถนาอย่างนั้น แต่สังขารร่างกายไม่เป็นไปตามคำปรารถนาของพวกเรา ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงกลางคนไปถึงกลางคนสี่สิบห้าสิบปีก็แข็งแรงตึงตังอยู่เหมือนกัน เราก็อยากให้มันอยู่แค่นั้นมันก็ไม่อยู่มันเคลื่อนไหวไปมาตลอดเลยไม่ฟังใครทั้งนั้นเลย บอกก็ไม่ฟังอยากอยู่แต่เป็นหนุ่มแข็งแรงอย่างนั้นก็ไม่อยู่ก็มาถึงเฒ่าถึงแก่ เอาแล้วมาถึงเฒ่าถึงแก่แล้วเคลื่อนไหวไปมาอยู่ตลอดอย่างนี้ มาแล้วผมอยู่บนศีรษะดำๆโอ้ยผมของเราอย่าไปงอกนะ มันก็ไม่ฟังมันก็ขืนดื้องอกอีกแหละ เนี่ย ตาของเราดีๆอย่าฝ้าฟางนะมันก็ฝ้าฟางมันไม่ฟังคำเราอีกแหละ เนี่ยดูสิฟันของเรานะฟันของเรานะอย่าหลุดอย่าหลอนออกไปมันก็หลุดก็หลอนออกไปมันไม่ฟังคำเราอย่างนี้เราว่าอะไร หนังของเราก็เหมือนกันให้มันตึงอยู่นะอย่าเหี่ยวอย่าแห้งมันก็เหี่ยวก็แห้งแก้มตอบของหนังเหี่ยวหนังหย่นเข้าไป เรี่ยวแรงทั้งหลายก็ดีมันแข็งแรงอยู่แต่ก่อนก็ให้แข็งแรงอยู่อย่างนั้นก็หมดแรงไป คิดดูสิ ไม่ได้หูก็เหมือนกันได้ยินดีๆอยู่แต่ก่อน บัดนี้ก็ไม่ได้ยินอีกแล้วไม่ได้ยินเหมือนอย่างเดิม นี่มันไม่ฟังคำเราทั้งนั้นเราคิดดูให้ถี่ถ้วนดูสิ บัดนี้มันก็ไปของมันไม่หยุดเลยสังขารธรรมร่างกายอันนี้ไม่ฟังเสียงของใครไม่อยู่ใต้อำนาจของใครไม่อยู่ในความคุ้มครองของบุคคลผู้ใดใครจะเอาอะไรมาสู้กับมันเราจะเอาอะไรมาแก้ไข มันแก้ไขไม่ได้มันเป็นไปตามสภาวะธรรมของมันอยู่อย่างนั้นเรียกว่ามันประกาศความจริงคือเป็นอนัตตาไม่ใช่ตนใช่ตัวของใคร บัดนี้เวลามาเป็นโรคภัยไข้เจ็บเราก็หาอยู่หายามาพยาบาลวิ่งหาแพทย์หาหมอไปทั่วทุกโรงพยาบาลเลยทีเดียว เอาไปเอามาแล้วหมอก็รักษาไม่ไหวฉีดยาก็ไม่ถูกเอายาเม็ดให้กินก็ไม่ไหว อืมเอายาน้ำให้กินก็ไม่ไหวทุกคนก็ไม่อยากตายไปคิดดูสิ นะครับคนที่ตายไปแล้วทุกคนไม่อยากตาย แต่ก็มาขืนดื้อดึงตายไปจากลูกจากหลานจากพี่จากน้องจากเพื่อนจากฝูงคิดดูสิครูบาอาจารย์ก็เหมือนกัน ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายก็เหมือนกัน ขืนดื้อดึงตายไปได้บอกก็ไม่ฟังคำสั่งสอนของใคร เมื่อมันไม่ฟังคำสั่งสอนของเราอย่างนี้ร่างกายนี่ เราถือว่าเป็นของเราจริงไหม เราบอกไม่ได้ใช่ไม่ฟัง ไม่อยู่ใต้อำนาจของเราความปกครองของเราเราว่าเป็นของเราจริงๆไหม นี่ มันเหมือนกับคนอื่นนี่มันบอกไม่ฟังเรายังจะว่าของเราได้ อย่างไร นั่นแหละพระพุทธองค์จึงทรงตรัสไว้ ว่ารูปเป็นอนัตตาไม่ใช่ตนใช่ตัวใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา บุคคลเหล่านี้คุ้มครองไม่ได้ปกครองไม่ได้ไปตามธรรมชาติธรรมดา ตามสภาวะของสังขารไม่หยุดไม่ยั้งอย่างนี้ เขาประกาศความจริงของเขาให้เรารู้ ว่าตนตัวร่างกายนี้ไม่ใช่ของใครทั้งนั้น ควบคุมไม่ได้ เป็นไปถึงกาลถึงสมัยก็ล่วงลับดับตายไปเป็นตามธรรมชาติธรรมดา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงอยากให้พวกเราท่านทั้งหลาย มาใช้สติปัญญาไตรตรองไข้ควรให้ถี่ถ้วนพิจารณาดูรูปร่างกายของเหล่านี้ให้เห็นแท้ เห็นจริงอย่างนี้ท่านจึงว่าอัจฉตังวาบหิทวาโอลาลิกังวาสุภูมังวาหีนังวาปณีตังวายันดูเรสันติเกวา รูปภายในก็ดีภายนอกก็ดีหยาบก็ดีละเอียดก็ดีเร็วก็ดีปานีก็ดีอันใดมีอยู่ไกลๆโน้นประเทศอื่นก็ดีอยู่ใกล้ๆนี่ก็ดีสับบังรูปังรูปก็ชื่อว่ารูปเนตังมะมะเนโซหมัสมินาเมโสวัตตาตินั่นไม่ใช่ของเราเราไม่เป็นนั่นเป็นนี้นั่นไม่ใช่ตนของเรา นี่เราคิดดูสิ เอวะเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายรัตพัง ท่านทั้งหลายควรพิจารณาไตรตรองด้วยเป็นผู้มีสติปัญญาให้รู้เห็นตามเป็นจริงด้วยปัญญาอันชอบอย่างนี้ นี่พระพุทธองค์ทรงสอนไว้อย่างนี้ เราก็พากันไตรตรองไข้ควร ให้ถี่ถ้วนว่าให้ปัญญาเราเห็นตามความเป็นจริง ของรูปเป็นอย่างนี้ ประกาศความจริงอย่างนี้พระพุทธองค์ทรงสอนไว้ อันนี้แหละพวกเราท่านทั้งหลายเมื่อมาพิจารณารู้แล้วว่า มันเป็นอย่างนี้แหละ เราก็แก้ไขอะไรไม่ได้ เมื่อมันเจ็บป่วยขึ้นมาเราก็ต้องพยาบาล ดูแลรักษาไปตามกำลังของมัน เวลามันหิวข้าวหิวน้ำก็ดีมันร้อนมันหนาวก็แก้ไขไปตามเรื่อง เมื่อเรารู้แล้วเรารู้ของจริงเป็นสัจธรรม ว่ารูปไม่เที่ยงรูปเป็นทุกข์รูปเป็นอนัตตาจริงๆอย่างนี้แล้ว เราอย่าไปท้อใจนะโอ้ยไม่ใช่ของเราทิ้งมันไปไม่กินข้าวกินน้ำ ไม่อาบน้ำไม่รักษามันละมันไม่ใช่ของเราเราอย่าไปคิดอย่างนั้น เพราะเมื่อเรามารู้แล้วเราต้องดูแลรักษาพยาบาลเวลาเจ็บป่วยต้องหาอยู่หายาพยาบาล เวลาหิวข้าวหิวน้ำก็ต้องดื่มน้ำต้องกินข้าว รักษาร่างกายของพวกเราท่านทั้งหลายไว้เพื่อสร้างคุณงามความดีให้เกิดให้มีขึ้น เรายังไม่พ้นทุกข์เรายังไม่รู้แจ้งเห็นจริงเรายังปล่อยวางขันธ์ห้าไม่ขาดหมดจากดวงใจของเรา กิเลสอนุสัยนอนเนื่องอยู่ในดวงใจของเราที่เราหลงอยู่หลงเหลืออยู่ยังไม่หมดสิ้น เราก็ไม่ยอมเราก็จะพยายามที่จะเรียนรู้ดูให้เข้าใจให้แจ่มแจ้ง เมื่อรู้รูปของเราเช่นนี้เราก็ต้องดูแลรักษาดังได้กล่าวมานั้นเลยเอาไว้เสียก่อนเลี้ยงไว้เพราะอะไรเพราะมาดูอยากให้มันเข้าใจให้มันแจ่มแจ้ง ให้มันเห็นชัด มันตกอยู่ลงไปในไตรลักษณ์คือไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาจริงๆไหมเพื่อจะให้จิตของเรานี่ยอมรับว่ามันไม่ใช่ของจิตจิตคิด ว่ายึดเป็นของเรานั้น จนจิตนั้นยอมรับว่าเอาไว้ไม่ได้ไม่ใช่ของเรา มันจึงจะยอมเห็นของจริงได้ นี่เป็นสิ่งที่สำคัญยอมรับ เพราะอะไรพวกเราท่านทั้งหลายจึงไม่รู้ ไม่รู้อันที่ไม่เที่ยงรูปนั้นคือสันตติความสืบเนื่องมาทุกขณะ ปิดบังปัญญาของพวกเราไว้ไม่เห็นนี่อย่างหนึ่ง บัดนี้ทำไมเราจึงไม่เห็นทุกข์ร่างกายไม่เห็นว่ามันเป็นทุกข์อะไร ก็คืออริยบทความเปลี่ยนอริยบททั้งสี่ยืนเดินนั่งนอนนั่นเอง เวลาเรานั่งมากเราก็ยืนขึ้นยืนขึ้นเราก็เดินไปเดินไปแล้วก็นอนลงแล้วก็นั่ง อริยบททั้งสี่นี้เองปิดดวงปัญญาของเราไว้ไม่เห็นไม่ให้เห็นความทุกข์ของร่างกายนี่ บัดนี้คานะฟังอนัตตาเราไม่รู้จักตนหลักตัวของเรา ไม่รู้ไม่เข้าใจนั่นว่ามันเป็นอนัตตาเพราะคือเราคิดว่ามันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นตนเป็นตัวอยู่เราไม่ได้แยกแยกร่างกายออกเป็นส่วนๆพินิจพิจารณา ไม่จึงเราจึงไม่เห็นว่าเป็นอนัตตา นี่แหละเราก็เลยว่าเป็นอัตตาเป็นตนเป็นตัวอยู่ สามอย่างนี้ปิดดวงสติปัญญาของเราไว้เราจึงไม่สามารถเห็นของจริงได้ บัดนี้พวกเราท่านทั้งหลายก็ควรที่จะใช้สติปัญญา มาไตร่ตรองไข้ควรพินิจพิจารณา โดยแยบคาย เรียกว่าเอามาพิจารณายกร่างกายขึ้นมาอ่านมาคิดพิจารณาเพื่อจะให้มีสติปัญญาสอนจิตของเรารับรองรู้ของจริงชนี้ เหตุฉะนั้นพวกเราท่านทั้งหลายเมื่อได้ยินได้ฟังแล้วก็ขอจงจดจำนำเอาข้อธรรมนี้ไปพินิจพิจารณาไตรตรองไข้ควรให้ถี่ถ้วนแล้ว หากท่านใดองค์ใดภิกษุสามเณรก็ดีหรือคณะสัตยาญาติโยมก็ดีเป็นผู้มีสติปัญญาแล้วก็อาจจะเห็นของจริงได้อย่างง่ายๆเมื่อเห็นของจริงเช่นนี้แล้วเราก็จะเห็น ธรรมะคือคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า ก็จะได้ผ่อนคลายออกจากอัสมิมานะอันถือตนถือตัวว่าเราว่าเขาอยู่นั้นให้เบาบางจากดวงใจลงไปก็จะได้รับซึ่งความสุขความเจริญเกิดขึ้นเหตุฉะนั้นการเทศนามาแต่ต้นจนอวสานนี้ เรื่องรูป ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาก็เห็นเวลาพอสมควรก็ขอยุติการเทศนาไว้เพียงแค่นี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้แต่นี้ต่อไปก็ขอให้ท่านทั้งหลายตั้งจิตตั้งใจทำความสงบและคณะสัตยาเหมือนกัน จนถึงเวลาพอสมควรมีเครื่องสัญญาแล้วเราจึงคลายออกจากความสงบ ก็ขอให้พากันตั้งใจ ทำความสงบต่อไป